สวัสดีครับ ที่เป็นน้องต้นเศร้าครับ หาอยู่กินที่เก่าละมื่อนี้มาแตะเด็กพี่น้อง สวยมากป่ะเลยครับ สวยมาก หมาก็หลายพี่น้องแมวก็หลายครับ มันยอตัวมันขึ้นกับโบจัก ใส่หนูไปมายามลงเบิ่งครับ ประมาณประมาณมื้อเนี่ย เดี๋ยวจะหางสองหางบ่ครับ ลุ้นกันพี่น้อง หลังจากเกี่ยวเขาเจ้าน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เวลาหาหนูครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง ไป ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เนื้อถึงสมนอเนาะ ถึงอยู่บ่เนาะ ตำบงเจดีย์พี่น้อง บ่ทันเห็นทางมันลงครับ มีแต่ควายยอง ภาพหลักพี่น้อง อืมฟองของใหม่ เป็นตะไปพี่น้อง ไปลุ้นกันไปครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง มุนุยปุยครับจะไป นี่พี่น้องเอ้ยพุ่น พี่น้อง เอาแล้วครับ หนูหน่อยหนูใหญ่ ตัวไหนตัวใหญ่พี่น้องว่า ตัวแรกครับ มันจะหางพี่น้อง ไปไปแล้ว นี่พี่น้อง เอาแล้วครับ มันนี่ปุยพี่น้องเอ้ยครับ เอาเอาเอาปลดออกกันครับวันนี้ ตัวแรกพี่น้อง <laughs> เอาปลดออกครับเดี๋ยวครับ ไปพี่น้อง หลังนี้บ่ออกครับ อือ <laughs> หลังนี้ก็พันเลยพี่น้อง เป็นตัวเธอเหรอครับพัน ไปไปเรื่อยครับ ป้ายขาวกลากพี่น้อง ถือสมบ่นี่ก็เลย พานหนูหน่อยพานครับ หนูหน่อยพานก่อน เป็นหนูหน่อยพานพี่น้อง ไปขามคู่ฟังนะมันนี่พี่น้อง ฟังนี่เพลงไหน โอ้ย ห้อยลงที่ดีพี่น้องเอ้ยครับ หนูหน่อยเก่าละ มันตัวแม่มันมันตัวใส่บุครับ ไปขวยคุณตุนอยู่ มันนี่ ถ้าพลาดหรือซื้อครับ อืม นี่ ตัวหนูหน่อยพาน ไปไปใช่นี่มันแค่นี้ครับ แกนี่เป็นไรพี่น้อง ตัวไต่ขาวครับ เอาเอาเอา อืม ไปน้ำกันเลยเอาพี่น้อง คุณครับ ของหางสอง เฮ้ยหมันมาเลยพี่น้อง โอ้ยสองหางแล้วครับ อ๋อปลดออกเดียวครับเนี่ย โอ้ยหางหนึ่งพี่น้อง เทียบกันเลยครับ นี่หางหนึ่ง มีหางบิ๊กๆเลยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวทำกันเลยครับเอาเอาปลดออกเดียวครับเนี่ย ครับพี่น้อง หลังจากเราได้มาสามหางแล้วพี่น้องนะครับถือว่ามื้อนี้ หมานครับหมานแถบก็ทุกมือครับได้มาสามหางมีแต่หางบิ๊กบิ๊กมีแต่หางเต็มปุ่มมือนี่ครับ ถือว่าสุดยอดครับ หาอยู่หากินมื้อนี้ครับมาทางโตต้องทาไปแล้วมันเนาะ ได้ลีครับวันถึงเมื่อไร ไปใส่มิตรบ่วงมิตรห้อยบ่วงอากลางพี่น้องบ่คิดว่าติได้เลยครับ เป็นยังบุญอยู่พี่น้อง ถือว่าโศกหมานพี่น้องครับมื่อนี้ โอ้ไปหากินหาอยู่หากินไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ก็ติดตามว่ามือแต่ละมือแต่ละมือที่หายเนื้อพี่น้องนะครับเหตุงานไปแน่ หาอยู่หากินแน่ครับ อ๋อก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาพี่น้องนะครับ เอาล่ะพี่น้องๆครับคลิปหน้าอยู่รุ่นพอไหมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ